สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ นี่ก็เป็นต้นกล้าผักคะน้าที่เราได้ทำการย้ายเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยต่ายก็ได้บอกไปในคลิปแล้วว่าต่ายอยากจะย้ายช่วงเย็นแต่ปรากฏว่าวันนี้ตอนเย็นไม่ว่างเลยค่ะก็ไม่อยากจะให้ต้นกล้าผักคะน้าเขา รอนานจนเกินไปนะคะรีบมาย้ายเขาดีกว่านะคะเขาจะได้ขยายลำต้นจะได้เจริญเติบโตต่อนะคะเรายังเหลือต้นกล้าอีกหลายต้นเลยนะตรงนี้นะคะ คือตรงไหนที่กระจุกกระจุกกันเนี่ยแต่ก็จะมีการเคลียร์ย้ายปลูกให้เป็นแถวนะคะแล้วก็จะเอามาปลูกแปลงข้างๆนี้ด้วยนะคะ เอาละตอนนี้นะคะต่ายมองว่าต่ายจะต้องขุดต้นกล้าให้อยู่ในกระบะก่อนนะคะดูว่าต้นกล้าทั้งหมดเนี่ยเรามีกี่ต้นกันแน่นะ ต้นกล้าแต่จะเลือกเอาต้นที่แบบโอเคนะคะพวกนี้ไม่สมบูรณ์เล็กๆอย่างนี้เอาออกนะ มีต้นกล้าผักคะน้าเยอะเลยค่ะทุกคน หว่านไปก็งอกมาดีมากเลย แล้วคะน้านะเป็นผักที่เราเนี่ยเก็บกินได้หลายรอบนะคะ ไม่ต้องทำลายต้นเลยนะไม่ต้องดึงรากนะคะ นี้ออกเลย โอ้ ลมแรงค่ะทุกคน กระแป๋งที่อยู่ทางนู้นคว่ำเลย อุ้ยตายแล้ว <laughs> อุ้ยตายแล้วพลั้งมือ ไม่แน่ใจว่าจะ เป็นอย่างไร โอ้ยเราได้ต้นกล้าเยอะเลย เอาละค่ะ นี่คือต้นกล้าผักคะน้า ที่เรามีในวันนี้นะคะเยอะมากนะคะ ตอนนี้แต่ก็ต้องพรวนดินตรงนี้เพื่อที่จะ ลงปลูกกันต่อ แต่อยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะลมแรงมากหนาวด้วยนะคะทุกคน หนาวเลยอากาศ อีกต้นหนึ่งเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน อาจจะเบียดหน่อยนะแถวนี้ เพราะว่าเราเหลือพื้นที่ในการปลูกน้อยนะคะ แต่ต้นกล้าเราเยอะอะนะ ก็ เดี๋ยวจะเบียดกันหน่อย พื้นที่ในการปลูกเนี่ยก็สำคัญค่ะทุกคน ไม่ใช่ว่าแบบไอตอนหว่านเพื่อที่จะทำต้นกล้าเราก็หว่านอย่างเดียวเนาะเหมือนต่ายอย่างเงี้ย ลืมกะพื้นที่ในการปลูกค่ะ พอเป็นต้นกล้ามาจริงๆก็หาพื้นที่ปลูกไม่ค่อยได้ ก็เลยต้องมาเบียดกันนะคะ จะต้องเบียดกันหน่อยนะคะ รอบนี้ เบียดกันนิดนึง ว้าย ทุกคนค่ะ กล้องล้ม <laughs> กล้องล้มค่ะ ลมแรงจริงๆนะคะ ลมแรงมาก กล้องล้มเลย เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึงนะคะ เพื่อนๆจะมองไม่เห็นกัน กล้องก็แบบ พยายามต้านลมอยู่นะคะ กล้องสู้ชีวิตมากค่ะทุกคน แต่ก็ต้องใช้ หินมา ดันไว้ด้วย เสร็จแล้วนะคะสำหรับแปลงนี้นะ ทีนี้ต่ายกำลังมีความคิดว่า เอ๊ะ ต้นกล้าเราเนี่ย เยอะแบบนี้นะคะ กลัวพื้นที่ปลูกจะไม่พอนะคะ ไปปลูกด้านนู้นไม่แน่ใจว่าพอหรือเปล่า ถ้าไม่พอยังไงต่ายก็อาจจะต้องมาแซมตรงกลางแบบนี้ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ เดี๋ยวต่ายไปพรวนดินฝั่งนู้นกันต่อนะคะ แล้วก็จะทำการย้ายปลูกต้นคะน้านี้ให้เสร็จนะคะทุกคน นี่ค่ะ จะปลูกให้เสร็จเลยนะคะ แต่ทีนี้ต้องอธิบายกับเพื่อนๆก่อน เผื่อว่าเพื่อนๆเข้ามาชมคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าพื้นที่ตรงนั้นปลูกไม่พอ ต่ายก็จะแซมบริเวณนี้นะคะ ทุกคน ก็จะหาช่องแทรกๆเข้าไปนะ เอาละค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวต่ายขออนุญาตไปย้ายต้นกล้าผักคะน้าต่อให้เสร็จนะคะ แล้วก็จะมารดน้ำกันปกติค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ